ก่อน
เอาแผนที่ไปแผนที่สีรุ้งเลย
แผนที่นี่เปิดแมปแล้วใครมันยังไม่กดวะนะฮะกดเด
พี่
ที่สองแห่ง
พี่นั่นแหละ
อ่าแล้ว
ที่แห่ง
เอาพี่แหละ I'm sorry
พี่ไม่พร้อมพี่ไม่พร้อม
เร็ว
อ้าว
เอาตัวอะไรไปนะจะใบได้ไหมเอาตัวอะไรไป
อ่ะเดี๋ยว แล้วทำไมเห็นชื่อแค่3คนเองอะ
เออ
พอภาษาไทย
เออ
ผมเล่นตัวไอ้นั่น
เอ้า
เดี๋ยว กำลังเชื่อมต่อกับผู้เล่นคนอื่นอ้าว
ไปหาเซิร์ฟไปพี่
ใช่
ไอ้ปกไกล
กำลังเชื่อมต่อกับผู้เล่นคนอื่น
อ๋อ
ผมเล่นตัวล่องหนน่ะ
ไม่ได้เอาอันนั้นมาใช่ไหม
ตัวลง วื้อ หนาหมด
จิ้งจงโมริ
เฮ้ยโอ้ตกใจ
ไม่ใช่โอ้
ไม่ใช่
หมดเลย
นึกว่าโม
ไม่ผมไม่ได้เอา
ริ
นึกว่าโมริ
ผมไม่ได้เอาโมริมาแน่นอนมันจะโหดร้ายเกินไป
แล้วก็โมรี่มา เหมือนกัน
นี่ไงมาแล้วผมลาก
มาแล้ว
ผม
เครื่องลากไปฉายหิน
ทุ่งเหม็นเน่
วิ่
โอ
า
สว่างจ้าเลย
้ ชุ่ม เหม็นเน่าแต่ข้าวโพด
ผมได้เล่นมา
อือ
กิ้งกอง
นานแล้วเกมเนี่ย
หือ
กิ้งกองจริงๆ
ไอพี่ เพิ่งทำพังไปสัก
เฮ้ย
กิ้งก
ไม่
ทำไม
องนะ
ขัดเลย
เสียงในเกมไม่ออก
กิ้งกองนะ
ไม่ให้
กิ้งก่อง
ไม่อะไร
เปิร์กแมวดัง
โอ้อยู่กับผม
ไม่ไม่
อยู่กับใคร
ไม่นะ
โอ้เงียบนะสายเงียบ
พอไปวิ่งไปเลยไปไหน
เออ
<laughs>
เนาะ
เงียบเลยกิ้งกองแบบเงียบๆเลย
กิ้งก่อง
เอ้ยเสียงในเกมมันเบาอ่ะอย่าพึ่งได้ไหมขอปรับเสียงก่อนได้ไหม
พอตื่นเร็ว
เฮ้ยตก
ไม่ได้แล้ว
นี่หลอนแล้วเนี่ยหลอนแล้วไม่มีอะไรเลย
จูงไปจูงไปเลยลากไปเลยหนึ่งเครื่องเลย
เงียบเกิน ผมงงหมดแล้วครับเนี่ย
ลากยาวๆไว้หนึ่งเครื่อง
ไปแล้วไปแล้วไปที่ไหนไม่รู้โอ้ตกใจ
อย่างนี้เอาไว้มาปั่นเร็ว
ทำไม
เห็นบนหัวผมไหม
เพิ่มเสียงละ
สุดยอดไปเลย
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยฮะคุณเสียไปแล้วเครื่องเลยเหรอ
นี่ไงแมว
ไม่กินของแล้วเหรอ
เฮ้ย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 แมวดังแมวดัง
แมว
ตุบตับตุบตับตุบตับ
ผมปั่นอยู่ข้างบ้านเล็กนะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เจอแล้วเจอแล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นเงาลาง
ว่ารู้ใช่ไหมว่าเราคุยกับฆาตกรอยู่นะ
ไม่เป็นไร
ๆเออ
เออวันเราคุยกับฆาตกรอยู่
ผมไม่ได้เป็นฆาตกร
บอกข้างบ้านเล็กอย่างนั้นนะมันไม่ดีเลยนะเอ้ยทำไมปิ๊งอ่ะปิ๊ง
เฮ้ย ไม่เป็นไร ตายอยู่แล้วรู้เลยว่าตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอยู่กับพี่วะ
เอ๊ะ
ไปไหนแล้ววะนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
นี่ไกลมาก
เอ๊ะ
แดงแป๊ดเลย
ผมมีเพิ่มหนึ่งเครื่องเก็บไว้อยู่ไกลมากเลย
ร้องทำไมอ่ะ
อืม
อย่าร้องเลย
อัดเบียวโอ้
อย่าร้อง
บาดแรง
ร้องเลย
บอกแล้วคนคนนี้
เอาโดนซะแล้ว
ผมเบส
บอกแล้ว
เห็นไหมล่ะบ้านเล็ก
ไว้นะวิ่ง
คนคนนี้เขาหยุดไม่ได้
นี่
พีนะ
จริง
อืม
วิ่งพี
ยังไงวะลืม
นะ เงี้ย
ไม่ยกเหรอ
ไม่อุ้ม
ไงอะ
ไม่อุ้ม
ๆแขวน spacebar ป่ะพี่ spacebar หรือไม่ก็
ไม่ดีกว่าตัวเซ็ต
ผมลืมผมลืมผมลืม
เออไม่น่าบอก
ไม่
ไม่
เลยเนาะ
ได้เล่นนานผมเลยลืม
อุ้มซะด้วย
เกิด
นี่ไง
โอ้โห
ผมบอกวิ่งไปทำไม
ไม่ใช้อ่ะเอามาไม่ได้ใช้เลยผมขอบอก หายอ่ะ
ลงวีเลยอะ
เขาเรียกว่า
ผมว่าตอนนี้พี่เบสมาแล้วแหละ
จริยะอะไรเฮ้ยเน็ตมันแดงอ่ะเฮ้ยค้าง
มาแล้ว
<laughs> ผมรู้นะ
อัจฉริยะไร
หิวหน่อยดิปอหิวหน่อยดิปอ
ไม่หนีกันเหรอ
หิวหน่อยดิ
ช่วยเหลือตัวเองนะ
ฮะ
ไม่มี มีแต่เปิร์กจูก
ไม่เอามาก็ตายไปซะ
ไม่รู้เลยนะ
เขากลับมา
ผมมี perk ลากไปหาเพื่อน
เขากลับมา
ผมมี perk ที่ดีมาก
เออเน็ตมันแดงอ่ะเน็ตมันแดง
ลืมว่ะ
ว่าไปหิวกันตรงนู้นเลย
ไม่แดงนะ
เขาอยู่ไหนกันเอ่ยนะ
ผมแดงแปรดเลย
มาหิวหน่อย
มันเล่นนานแม่งตายเลยอ่ะ เอ้าทำไมออกไม่ได้อ่ะ
<laughs>
กำแพงล่องหนเด้
งือ
เออบัก
เฮ้ยหมอกหนามาก
อยู่กับผม หายไปไหนไม่รู้กำลัง
เอ้ยทำไมเน็ตมันแดงอ่ะ มันเดินไม่ได้ดั่งใจเลย
เอา
ข้างหน้ามึงอะปอ
เอา
ไม่
จะไปบอกทำไม
เดินไปไม่ได้เลยปอฮะ
บอก กู
อะไรอ่ะ
ไป
ในช่วงที่เขากำลัง ตื่นกลัวกันอยู่นั้นเครื่องที่สองก็เสร็จ
แล้ว ตัวผม
เอาแล้วผมวิ่งไปหาใคร
ไปแล้วหนึ่งดอก
โอ้ยเน็ต
ไม่เจออยู่เลย
เน็ต
ข้ามมาเล็กมาเลย
อินเตอร์เนชั่น
ไอ้ซอกมาหิวผมด้วยเดี๋ยวผมวิ่งตามไป
ไม่ไม่
เออใครปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่
สอง
ไม่
นี่ว่าคุยกันเนียนเหรอนะ ลอง
ไม่เนียนเหรอไม่เนียนเหรอพี่
มันจะเนียนได้ยังไงเหรอนะ
พวกคุณกำลังทำอะไรกันเฮ้ย
ข้ามมาเล็กข้ามมาเล็กปั่นหน่อยปั่น
หิวก่อนอย่าเพิ่งปั่น้
โอ
โอ้เขาอยู่กับตรงรถนั่นน่ะ
<laughs>
นิ่งๆสิ
ผมเห็น
เนียนเหรอ
งานเข้าแล้วใครก็ได้ช่วยกูที
มันเป็น
ใครก็ได้ช่วยกูที
ผมเห็นอยู่ไกลๆ ผมเห็นอยู่ไกลๆ
เอ้ยเอ้ยเอ
ยังอยู่รถแดงอยู่ข้างบนร้ถแดง
ย เอ้ย
ใช่ผมก็เห็นผมอยู่ไกลๆนั่น้แหละ
เอ ยเห็นไหมวะเห็นไหมเห็นนั่นไหม
แต่ไว้พี่สอง
เรากำลังพันกันเลย
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
เออพี่สองไปพี่วางนี่หรอผมไม่เห็นเดี๋ยว
เอ้ยเห็นไหม
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
เฮ้ย
เอ้ยเกือบ
ผมมี perk เห็นเพื่อน
เฮ้ยวะ วะ เราอะ
เย้ย
ดี
พี่สอง
นี่แน่
วะ
ตรงนู้นพี่สองตรงนู้นปั่นต่อได้
จากไปอย่าง เงียบๆเลย
พี่สองไปฟังบ้านเล็กปั่นต่อได้
ยังไง
มันเล็กแบบเลย
ผมเราเดินไวขึ้นน่ะสุดยอด
ปั่นต่อได้ใช่ไหมเทรดพี่ด้วย พี่เอามาฝาก
เพื่อนผมแฮกแมปเลย
ยังปั่นต่ออยู่เหรอ
เราไปปั่นกันสองคนจะไม่เร็วได้ยังไง
อืมได้
อันเร็วอันเร็วๆหน่อยนะ
เอ้ย
นั่นไงผมเห็นแต่อันวาง
เอ้ยตรงไหนเอ่ยเอ
เออบ้านเล็ก้ไง
ย เอ้ย
บอกตำแหน่งอย่างชัดเจน
ผีอยู่ในช่องแชทเนี่ย
ไม่ชอบมาห้อง VIP ฮะ ไม่ดีเลยนะ
วิธีลงห้อง VIP เนี่ยจะทำเหมือนกับไอ้วาเลยนะ
อ้าว วิ่งดิครับรออะไร
วิ่งเนี่ยครับรอย
แล้วใครไปช่วยพี่
เย่ perk แมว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 
อะไร
perk แมว
อะไรผมย่ออยู่
แมวดังแมวดัง
ผมย่ออยู่ปลอดภัย อยู่ต้องย่อเลย
มันเฝ้าเหรอ เขาเฝ้ากันเหรอ
อืม เขาเฝ้าอะไรล่ะพี่แกนะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่เฝ้าหรอก นี่แต่ไม่ยังกับพริบอยู่เนี่ย
พี่เขาไม่เฝ้าหรอก
เอายึด
แก
โอ้ตกใจเลย
แกไม่เฝ้าจริงเหรอ ถ้าแกไม่เฝ้าก็ออกมาแล้วไปกันเถอะ
หนึ่ง เออไม่เฝ้าหรอกพี่แกเจอผมอยู่
เหมือนจะเฝ้าแล้วนะ
หน้าแล้วผมก็ลากมา ตัวใครตัวมันเด้อเนี่ย
เฮ้ย
ตัวใครตัวมันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมันเลนเดียวกันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเจออาวาดาเคเดบรานะ อย่าเข้ามาหา
ทำไมต้องทำอย่างเงี้ยฮะ ทำไมพวกคุณต้อง
อะไรพี่
แบบ
ไปฉายไปได้ผม
โอ้
โอ้โหหงาย
พวกเขามัน
ย
หลังเลย
ทำงานยากไหม
ผมนะมี
อะไรพี่
ไปฉายวิ่งดีกว่า
lightsaber นะ
ให้ฉาย
ที่จะลงห้องวีอีกแล้วเหรอ
กันไปฉายฮะไปด้วยนะ <chuckles>
อย่านะน่าจะเอาเพลงหนังมาเลยนะ
อาวาดาเคดาบรา อาวาดาเคดาบรา
นี่ไงล่ะ
อาวาดาเอื้อ่
นี
อาวาราเคดาบ้า
อาวาดาเคดาบรา เอ้ยเอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เอออยู่ทำไม
หน่อยแน่
อย่านะ
หน่อยแน่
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 น้อยแน่
หน่อยแน่
น้อยแน่อยู่ไหนแล้วเนี่ย เหลือหนึ่งเครื่อง
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ไม่เอาเดี๋ยวพี่
เหลือหนึ่งเครื่อง
พี่คงจะไม่ได้เอากวางมาใช่ไหม
อะไร
เอา
แล้วใครเจ็บ
แต่ละคน
ไม่โดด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 
ลืมมาแม่ง ลืมยังไงวะเนี่ย
รู้สึกว่าเจ็บไม่ได้เจ็บอยู่คนเดียว
เกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบแล้ว
ไฟฉาย
มาฮีนกันก่อน
ใช้ยากมาก
มาฮีน
พี่เบสทำไมคุณต้องมาล่าผมด้วยพี่ผมทำอะไรพี่ผมไม่ได้ทำอะไร
ก่อน มาฮีนก่อนเร็วๆ
เฮ้ย
พี่เลย
รีบฮีน
ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
เออรีบฮีนกัน
เออ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
นิ่ง
จอค้าง
เร็วมากเร็วมาก
ไม่เป็นไรผมมี perk ที่ดี
ๆอีกเครื่องหนึ่งเท่านั้น
เนี่ยหัวผมก็โล่แล้ว
อ้าวใครอะ
ชืบ
ว่าเหรอ ว่าเหรอที่เจ็บอยู่
ไอ้มาจะตายแล้วนะ
ว่ามาเจอกัน ว่ามาเจอกันที่ทางช้างเผือกว่า
มันชอบหลอกกันวะ
ช้างเผือก
มันไม่ดีเลยนะฮะ
เออวิ่งหาท่อ
ไอ้มาจะตายแล้ว
ใครเอาเปิกตาดำไปอะฮะ
อืม โอ้ยตาบอดตาบอด
เออ
เอ้ยเจอไอ้ lightsaber ปาดตาเลย
โอเคเครื่องเออนึกว่า
ใครอะปอ
ไม่ใช่
แมวขึ้น นี่วาร์ปวาร์ปบ่อย
เฮ้ย บ้าบ่อยเกิน
เออเล่นสนุก
พี่เบสไม่เอาเลยพี่
ไม่เจอเครื่องเลยสักเครื่องเลยกาจะขึ้นหัวแล้วเนี่ย
มานี่มานี่อ้าวเมื่อกี้ยังตามกันมาอยู่ดี
ไม่ผมเห็นพี่ตลอดเวลาไม่ต้องกลัว เหมือนว่าแพ็กมา
ไม่เป็นไรผมเห็นปั๊บเดินอยู่เดี๋ยวตามไป
ชอบมีคนล่ออย่างเงี้ยแหละนะหนึ่งคนแหละ
ไม่มีใครเห็นผมหรอกเพราะผมย่อไงฮะ ย่อตลอดเวลาน่ะ
เนี่ยผมย่อหรือไงผมย่อผมก็เห็น หัวผมมันโล่
ผมย่อแล้วไว
ไม่เห็น
ๆแมวดัง
มากเลย
ว่ะตาบอด
แมวดังแมวดังแมวดัง
นี่ วิ่งบนเลย
ไอ้มา ว่ายังอยู่หรือเปล่าวะ
วายังอยู่ปะวะ
โดดเสียงดัง
วาจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังใช่ไหม
ว่าใช้สมาธิอยู่
ล่อฮะมันมีคนล่อ
ปั่นเลย
ปึ๊บ
เดี๋ยว
เฮ้ยมาโดนแล้วว้าวแล้วว้า
ไปทำอะไรอยู่กับข้างๆรถไถอ่ะฮะ
เดี๋ยว
พูดอะไรน่ะ ใช่ทีมเดียวกันเปล่านี่ โอ้โหตรงไหนอ่ะโอ้โห
อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ
ไกลไกล
โคตร
ไกล
พอแล้วแสบตาชิบหาย
ไกล คืออวตารเคดับรา เอล มาช่วยหน่อย
ว้าว
พอได้แล้วนะ
ว้าว
แสบตาชิบหาย
แต่แหก
ตุ่ม
คุณไปทำอะไรอยู่รถไถกันนะฮะ
เออมันมีตั้งหลายเครื่องนะพี่รถไถนะ
อ้าว
เร็ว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 
รถไถ เครื่องแรกพี่ทำเสร็จไปแล้วไง
เออแต่
อืมแล้วประตูมาอยู่ทาง
แย่ละ ประตูอยู่ทางนั้น
โอเค
อือหืออัจฉริยะจริงๆ
ชิบหาย ไง
มาแล้วแหละ
เอา
ไม่ได้ยินว่าไม่ได้ยิน
ใช่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
พี่ อาวาดาเคดับรา ไปแล้วว้าว
ไม่ต้องมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
จำมาวนอ่ะ
ไม่มีไม่มี lightsaber อ้าวไม่พังเหรอ
จ้าเอเฮ้ยไม่ไม่อาวาดาเคดับรา
ใช่ใช่
ไม่ต้อง
โอ้หงาย
เฮ้ย
หงายเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้พี่ body block ผมอะพี่
โอ้ยแหลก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 
body block ผมอะ เฮ้ยอาวาดาเคดับราเร็วเข้าเร็วเข้า
เออไม่ได้ผลไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเหรอ
ทุกคนทุกคนอยู่ตรงไหน
แย่ละ เอื้อ
ทำไมพี่มองไม่เห็นใคร
ว่าพี่อยู่ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จูอยู่พี่จูอยู่พี่กำลังไป
พี่จุกอยู่อะไรผมจุก
อะไรกันวะ
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
โอเคเดี๋ยวมาไปสลับประตู อัจฉริยะ
สับประตูอะไรมาช่วยก่อน
อะไรผมเจ็บอยู่
ไฟฉายใช้ยากมากเอากล่องเครื่องมือมาดีกว่ารอบหน้า
ผมเจ็บอยู่
ประตูค่อยไป
ผมเจ็บมาก
ประตูเปิดตอนไหนก็ได้แล้วเปิดประตูแล้วจะไปช่วยเพื่อนยังไง
แม่ง ผมจะลงท่อ
ลงท่อไม่ได้ต้องช่วยกันก่อน
พอ รีบเลยวิ่งได้ไหม
เอ้า
อือหือ
อาชีพหายแล้ว
เปิดไวจังเลยประตู
ฮัลโหลครับ
เนี่ย
ไหนบอกพี่ไม่ได้เปิดไง
อืม
สวัสดีครับได้ยินไหมฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
พี่ไม่ได้เปิด
ไม่
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วครับ
เออไม่เป็นไรครับเนี่ยไม่รู้
เมื่อกี้เป็นไรวะ
<laughs> โอปอ
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาปั๊บยกยก
อยากเห็นท่า
เร็วเข้าเร็วเข้า
ยกยกปั๊บยก
เร็วเข้า
อยากเห็นท่าแท้ไหม
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
โอปออยากเห็นท่าแท้ไหมโอปอ
ไม่ผมเป็นไรครับเนี่ย
ท่าแท้ ท่าแท้ก็เหี้ยแล้ว มาก่อน
อย่าพึ่ง
ช่วยกูก่อน
แมวขึ้นแมวขึ้นอย่าพึ่ง
พี่เบส พี่เบสไม่เอานะพี่เบสนะ
เออไม่เอาครับ
โอ้โห
โอปออยากเห็นสัญลักษณ์แปลกๆไหม
โอ้โห
อัจฉริยะไงคืออะไรของเขาครับเนี่ย
นั่นไง
ไปเลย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 
เอาแล้ว
เออหลบแล้ว
ไปเลย
งั้นผม
ออกให้ได้ทุกคนออกให้ได้นะคน
ไม่ทันแล้วเนี่ย
งั้นดูผมสิผมคนเวียนอยู่หน้าประตูเนี่ย
เอ้ยไม่ช่วยหน่อยเหรอ
ออกเลยไม่ออกเลย
ใคร
พี่
บอกได้
ร้องอะนะ
ผมช้าไป
อย่างไรครับ
ผมว่า ตาต่อไปขอเล่นได้ป่าวฆาตกรนะขอได้ป่าว
โอเค
อี
แล้ว
มันต้องให้ระดับ ท่านอาวุโสก่อนสิ
เอยอาวุโสไปแล้วหนึ่งคนไง
ไม่ พี่ไงอาวุโสเนี่ย
เออก็อาวุโสหนึ่งเด็กหนึ่งแล้วก็อาวุโสอีกหนึ่งไงสลับกันไงพี่
พี่เบสปกติคุณไม่เคยพลาดเนี่ยพี่
ฮะ
ปกติคุณไม่เคยพลาดเลย
ผมจำปุ่มไม่ได้
จำ
ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
อืม
ไอช็อตนั้นน่ะเกือบตายเพราะคุณแล้วนะ
สนใจสเตลไหมครับ สนใจสเตลไหม โลภะ
ไอ้มาปาดใช่ไหมอะไรเซเบอร์ปาดตา
ไม่ ไม่อยู่หลายตัวเลย
เมื่อกี้แบบร้องอะไรนะ
นี่
ไม่มีใครเลย
เราบอกได้เราอาจจะดูดพวกคุณเต็มเลย
ไม่มีใครได้ยินเลย